two K P T V.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำไอเดียในการจัดสวนสวนเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านหรืออาจจะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับในรูปแบบของเล็กๆวันนี้นี่นะฮะ สวนสวนที่อยู่มุมข้างหลังผมนี่เองนะฮะแต่เป็นตอนนี้มันยังรกๆอยู่แต่เดี๋ยวผมจะออกแบบทำง่ายๆสามารถ DIY ทำเองได้นะครับแล้วก็ในวัสดุแล้วก็ราคาที่ไม่แพงนะครับสามารถประยุกต์ใช้จากวัสดุเดิมที่เรามีอยู่นะครับทีนี้มันจะออกมาในรูปแบบหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม หลังจากที่เราเก็บของออกจากที่เดิมแล้วนะฮะเคลียร์ของเก่าๆรกๆออกแล้วต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำขอบกั้นต้นไม้นะครับเดี๋ยวทำใหม่เลยทำขอบด้วยการใช้ของเดิมนะฮะวัสดุที่เรามีอยู่นี่แหละนะครับก็คืออิฐมวลเบาของเก่านี่ <laughs> โอ้โหตะไคร่นะเกาะเคลอะเลยนะฮะนี่เราจะใช้ของเก่าในการประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้ปูนฉาบเข้าไปทำขอบนะฮะตอนนี้ทำให้มันแข็งแรงโดยการเอาโครงเหล็กมาวางเป็นขอบกั้นไว้ให้เสริมใยให้มันแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวขอฉาบปูนทำขอบก่อนละครับ